สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ depaulmate วันนี้เป็น episode ที่เราทำงานแล้วก็เจอกับผู้ประกอบการรายหนึ่งที่เขาทำตัว Travel Tech ThailandCONNEX นะครับ เห็นข่าวว่าวันนี้ ซี อี โอ มาด้วยนะ พี่เจมส์เดี๋ยวไปถามหน่อยว่าแพลตฟอร์มนี้มันทำอะไรกันแน่ ตามพี่ปอมาครับ สวัสดีพี่เจมส์
เออสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีเจมส์ อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะแต่เข้ามาเจอพอดีเลย แนะนำตัวเองหน่อยพี่
<laughs> อ่าผมชื่อณัฐเศรษฐ์ วงศ์พัฒนาการนะครับ เป็น ซี อี โอ ของโปรเจกต์ ThailandCONNEX ครับ
อ๋อเรียกว่าพี่เจมส์ก็ได้ใช่ไหม
พี่เจมส์เลย อันนี้เป็นคุณเอ็กซ์ครับ
ผมเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัท Tavisco Technology นะครับ
ทำไมทำไมเวลาต้องสายย่อด้วยเหรอ
พอดีเห็นเห็นกล้องน้องเขาต่ำนิดนึง
ต้อง
อ๋อเองก็แล้วก็เต่าเลยก็สายย่อด้วยเฮ้ยพี่เจมส์แพลตฟอร์มเนี้ย
ครับ
ThailandCONNEX ทำไมถึงเกิดขึ้นได้อะ
ครับ ก่อนหน้าโควิดมันมีปัญหามาก่อนหน้าละ ก็คือตัวผู้ประกอบการเนี่ยจะไปพึ่งแพลตฟอร์มต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ แพลตฟอร์มของเมืองไทยเองเรามันไม่มี เราก็มองว่าเอ๊ะเมืองไทยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมันดีมากๆเนี่ย เราน่าจะมีตัวรองรับเหมือนว่า support ตัวผู้ประกอบการด้วยแน่นอน support ตัวบริษัทด้วยนะครับ ก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราคิดอยากจะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ทำไมถึงรู้จักผมหรือรู้จักดีป้าได้อะพี่
โอเคหลังจากที่มันโควิดเนี่ยแน่นอนปัญหาเรื่องการเงินมันมันมาอยู่แล้วนะครับ เราก็ลองไป search ไปค้นหาดูว่า อุ้ย ปรากฏว่าโครงการของดีป้าที่สนับสนุนภาคเอกชนเยอะมาก เป็นเหมือน Angel Fund เลย เราก็เลยลองไปดูว่ามันมีโปรเจกต์ไหนที่ดูมันจะเข้ากับแนวทางที่เราทำประกอบการอยู่ไหม ก็พอดีไปเจอโครงการนี้พอดีครับ
ต้องควักเงินจริงๆป่ะเนี่ย
เอาแน่นอน
ควักจริงๆใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ควักแบบลมใช่ไหม
เราอธิบายคร่าวๆเนาะ หลักๆเลยมันใช้คน
ปกติเราก็ทำพัฒนา tech อยู่แล้วในเรื่องของเกี่ยวกับ Travel Tech ในในองค์กรของเราอะนะครับ แล้วพอดีพอดีเห็นโปรเจกต์ของดีป้าก็มีความน่าสนใจ เราอยู่ในธุรกิจที่เป็น Travel มาอยู่แล้ว เรารู้เรื่องของ Pain Point ของผู้ประกอบการต่างๆ เรารู้ว่าเขามีข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะ correct ตัวนั้นมาที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อ่า
ซึ่งพอตัวโปรเจกต์ของดีป้าเนี่ยบอกว่าดีป้าให้การสนับสนุนครึ่งหนึ่งเราควักครึ่งหนึ่งเราก็เดินหน้าพัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว เราก็เลยเหมือนมองว่ายกขึ้นให้เป็น national platform เนี่ยสเกลมันอาจจะต้องให้มากขึ้นกว่าเดิมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ อ่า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  เมืองไทยเราไม่อยากทำซ้ำซ้อนแต่เราจะหาวิธีการทำอะไรใหม่ๆที่มันมีการทำงานของภาคเอกชนจริงความจริงเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยไม่มีอะไรเราไปคุยโครงการนี้กับทางการเมือง
ครับ ครับ
แล้วเราบอกว่าเมืองไทยมันควรจะต้องมีสักอันหนึ่งนะจะเรียกว่า national หรือไม่ national แต่มันน่าจะส่งเสริมเอกชนไทยให้มันเติบโตแหละ
ครับ
ก็เลยบอกชี้บอกว่าชี้ลงไปตามหาที่ใครที่แบบพอจะมีเงินแล้วแบบพอที่จะมาร่วมลงทุนทำงานแล้วเราเป็นฐานะ
ครับ
Angel เรา matching fund เจ๊งก็เจ๊งด้วยกันแต่ยังดีกว่าไปทำแล้วมันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเงี้ย
ครับ พอเรามาเริ่มทำตัว Project ThailandCONNEX เมื่อได้รับการสนับสนุนอันนี้อันนี้มันคือจุดแข็งเลย
อืม
จุดแข็งเลยที่เราบอกว่าเฮ้ยอย่างน้อยสุดในเรื่องค่าฟรีต่างๆที่ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายเนี่ยมันต้องถูกกว่า
อื
นะครับต้องควรจะต้องถูกกว่าดีกว่าเร็วกว่า
ม ถูกกว่าดีกว่าเร็วกว่าวันนั้นไปเที่ยวพม่าผมก็จองโรงแรมไปมันภาพสวยมากเลยเห็นชเวดากองเออพอไปถึงโรงแรมเนี่ยโอ้โห
พอไปถึงพม่าเจดีย์อันเท่านี้ มีแมงสาบด้วยอยู่ในห้อง
เออเข้าไปอาบน้ำไม่ได้ว่าต้องไปตบแมงกะจัวให้หน่อย <laughs> มีแมงกะจัวอยู่ในห้องน้ำอยู่ด้วย
ไม่ตรงปกครับ
ไม่ตรงปกเงี้ย
ไม่ต้องบอกฮะ
ตอนนี้เราพยายามที่จะหาระบบที่จะเป็นลักษณะของเหมือน เอ ไอ ที่จะมาช่วยในการที่จะ
อืมช่วย
categorize ตัวรูปให้มันดียิ่งขึ้น มันก็จะช่วยกับผู้บริโภคได้ตรงปกมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
คนที่ไปเที่ยวนะถ่ายลงรีวิวได้ไหม
ถูกต้องเลย อันนี้สำคัญเราจะต้องไม่ยอมให้ผู้ประกอบการเขาเรียกว่าใส่ข้อมูลที่มันมันไม่จริงเข้ามานะครับหลังจากผู้ใช้บริการเข้าใช้บริการและเช็คเอาท์เรียบร้อยปุ๊บมีอีเมล
เออ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง อ่า
ตอบกลับเป็นแบบสอบถามเลยนะครับตัวผู้ใช้ก็จะเรตติ้งกลับเข้ามา
แสดงว่าใช้ ThailandCONNEX ของพี่เจมส์กับของเราเนี่ยอย่างน้อยจะมีความถูกต้องแม่นยำตรงปก
ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการชาวไทย เราต้องรักษาชื่อเสียงเนาะแต่ยอมรับว่าตัวแพลตฟอร์มนี้ในเรื่องโรงแรมโอเค เที่ยวบินโอเครถเช่าเนี่ยง่ายผู้ประกอบการเข้าใจ
อืม
แต่ในกลุ่มร้านอาหารในผู้ประกอบการจะเกิดความรู้สึกก้ำกึ่ง
กำกึ่งกำกึ่ง
ว่าเอ๊ะมันต่างยังไงกับ Delivery อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องทำความเข้าใจเมื่อเราเปิดเต็มโปรเจกต์มันจะเปิดแพลตฟอร์มที่ให้ตัวผู้ผู้ใช้บริการที่เป็น
อ่า อ่า
B
อืม
B ที่นี่หมายถึงส่วนงานราชการด้วยบริษัทเอกชนด้วยเนี่ยเข้าไป register นะครับเป็นผู้ซื้อโดยตรง
อ่า
สามารถที่จะมีโอกาสเปิดเครดิตได้นะครับแต่แน่นอนโลกปัจจุบันนี้ credit scoring อะไรมันมันอาจจะจำเป็นต้องเชื่อมโยงข้อมูลกัน
ไม่ได้โอเคโอเค
แต่ว่ากระบวนการจัดซื้อหรือให้บริการเราก็น่าจะ smooth มากขึ้น
อ่ามันเป็นแพลตฟอร์ม บี ทู บี แรกของประเทศไทยใช่ไหมพี่เจมส์
ถูกต้องครับ เป็นแพลตฟอร์มแรกเลยครับอันอันที่จริงถ้าจะมองไปในโลกอะแพลตฟอร์มที่เป็น
จะจะว่านั้นก็ว่าได้
บี ทู บี เนี่ยมันแทบไม่มีเลย
อืม
นะครับมันจะมีเป็นแพลตฟอร์มที่เขาทำ บี ทู ซี อยู่เดิม แล้วเขา apply ใช้ให้เป็น
อืม
บี ทู บี ตัวโปรเจกต์ Thailand เขาเนี่ยมันเป็นการวาง infrastructure ด้าน tourism นะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าผู้ประกอบการได้เข้ามาใช้ได้มาสัมผัสจริงๆผมมองว่าเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการอย่างมากครับ
อื ม
ครับ
ลงทุนไปตั้งเยอะเนี่ยรอดไหม
รอดอยู่แล้วครับ
แล้วเขาจ่ายเงินจริงไหม
จ่ายจริงครับ
ตรวจสอบดีเปล่า
ตรวจสอบเอกสารอย่างดีครับ
เห็นได้ข่าวจะออกรถใหม่ใช่ไหมเฮีย
โอ้โห ไม่มีมีแต่ขายมีแต่ขายรถ
เออไม่ได้ข่าว
มีแต่ขายรถนะ
เขามีผับอยู่ผับหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ยเมื่อกี้สตาร์ทอัพมาบอกพี่นัทพี่นัทไม่ไปโมกบาร์หรอเคยไปไหมเคยไปไหม
อย่างอย่าง
ยังยังไม่เคย
ไม่ไปเหรอ
ไม่ได้ไปครับ
โมกบาร์แต่ว่าถ้าเขาเขียนตรงนั้นโมกบาร์
โอ้โห
แหล่งอะไรที่มันแบบ dark dark เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องมีน้องน้องๆเด็กๆในพวกสตาร์ทอัพเนี่ยนะมาแนะนำบอกอะไรอย่างเงี้ยคือจะแอบไปใช่ไหม
อ๋อครับ
วันนี้มาเจอกับ ซี อี โอ ตัวจริง launch แพลตฟอร์มที่เรียกว่า Thailand
Connect
Thailand
Connect
เดี๋ยวเจอกันพี่ที่บริษัทแล้วพี่วันนี้เข้างานวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวตามไปบริษัททำไปบริษัท
ได้เลย ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ